มากันที่พระเอกคนนี้ครับ ป้อง ณวัฒน์ฮะที่ถูกจับตามองละครช้างชนช้างแย่งเรตติ้ง อย่างละครเรื่อง VIP รักซ่อนชู้ ที่ตนเองนั้นเล่นคู่กับสาวปุ๊กลุกฝนทิพย์ครับ งานนี้ฮะเจ้าตัวก็เปิดใจเล่าให้ฟังครับว่า เดี๋ยวนี้ละครนั้นเน้นการทำงานเป็นทีม โฟกัสที่คอนเทนต์ ซึ่งโครงเรื่องนี้ก็น่าสนใจแข็งแรง และถูกหยิบมาปั้นให้ถูกจริตคนไทย อยากให้ดูมาก แถมทิ้งท้ายครับว่า ขอทัวร์อย่ามาลงก็พอ
เราไม่ได้ copy paste อ่ะเราคือเอามาย่อยเอามาเคลียร์บทเอามาอะไรใหม่เหมือนเราย่อความอ่ะเรามาอ่านมาย่อเขาแล้วก็เล่าในแบบของเรารสชาติไทยๆครับซึ่งด้วยการที่เราได้โครงได้บทมาจากเกาหลีเนี่ย เอส บี เอส เนี่ยต้องยอมรับว่าการวางโครงเรื่องราวเขาแข็งแรงอ่ะมันสมเหตุสมผลแล้วมันก็ถ้าเราเหมือนบ้านเราโครงแข็งแรงอ่ะอย่างอื่นมันก็ง่ายที่จะที่จะต่อยอดเหมือนกันโครงเขามาดีมากๆนะครับเราก็เลยสามารถแบบมาต่อยอดทำบทแบบไทยด้วย production อะไรเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเราเล่นแล้วรู้สึกเฮ้ยเออบทที่แข็งแรงบทเกาหลีที่มันมันเจ๋งจริงอะไรอย่างเงี้ยครับอยู่นี้มันมันอยู่ที่แบบ production ด้วยหลายๆอย่างก็ทำงานเป็นทีมเราก็พยายามให้ทำเป็นส่วนของเราไม่ได้เป็นแบบตัวถ่วงของทีมแล้วกันให้เต็มที่อะไรเงี้ยครับก็ฝากละคร VIP นะฮะ on air สิบเอ็ด ตุลาคมนี้นะครับพุธพฤหัสช่องวันนะฮะก็ลองดูถ้าใครดูเวอร์ชันเกาหลีแล้วเนี่ยก็ลองดูเวอร์ชันไทยดูแล้วลองก็แตกต่างแน่นอน